ร่างกายต้องการแชมป์ K-1 ประกาศอยากปะทะรถถัง คราวนี้ครับถือว่าสร้างกระแสในญี่ปุ่นได้ไม่น้อยครับ โดยทางทาเครุเซงาวะครับที่ประกาศผ่าน YouTube Channel ทาเครุของตัวเองว่า ตนอยากจะชกกับรถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าของแชมป์วันมวยไทยในรุ่นฟลายเวท พร้อมทางกระเซาเยาแย่ไปยัง K-1 ต้นสังกัดว่าได้โปรดโทรหารถถังด่วน สำหรับแฟนๆมวยชาวไทยครับอาจจะไม่ค่อยรู้จักทาเครุเซงาวะมากนัก โดยจอมบทขยี้ครับทาเครุเป็นเจ้าของแชมป์ K-1 3 พิกัดรุ่น จนกระทั่งเว็บไซต์ศิลปะการต่อสู้ชื่อดังอย่าง Combat Press ยกให้ทางด้านทาเครุเป็นนักคิก boxing เบอร์หนึ่งของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์และในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าจะพิสูจน์ฝีมือกับทางด้านของเทนชิง นาสุงาวะชิงศักดิ์ศรียอดมวยเบอร์หนึ่งของเกาะญี่ปุ่นมาโดยตลอด แต่กระนั้นครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่ นอกจากนี้ครับทาเครุเคยปราบนักมวยไทยมาแล้ว 3 ราย โดยชนะน็อกยอดแสนชัยสโสพิษยก 3 ชนะน็อกยอดกฤษดา ยุทธชวลียกที่ 2 และชนะน็อกเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเพียงแค่ยกแรกครับ หลังคลิปเผยแพร่ออกไปครับ แม้ว่าจะสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร โดยผู้สันทัดกรณีให้ความคิดเห็นว่า ถึงจะเป็นความต้องการของทาเครุที่ต้องการจะชกกับรถถังด้วย แต่ก็ดูจะติดขัดหลายขั้นตอนครับ เพราะต่างฝ่ายต่างก็ติดสัญญากับต้นสังกัด โดยทางรถถังฮะติดสัญญากับทางด้านวันแชมเปี้ยนชิพและมีโปรแกรมจะชกในกติกาพิเศษกับดิมิทริอุสจอห์นสัน อดีตแชมป์ UFC ชื่อดังในช่วงปลายปีนี้ ส่วนทางด้านของทาเครุเองก็ติดสัญญากับทาง K-1 ขนาดมีข่าวว่าจะพิสูจน์ฝีมือกับทางเทนชิงนาสุกาวะนักชกร่วมชาติ แต่ก็ยังคืบหน้าไม่ถึงไหนครับ ขนาดเป็นโปรโมชั่นญี่ปุ่นด้วยกันก็ยังเจรจายังไม่ลงตัวเลย ฉะนั้นครับมวยคู่ทาเครุกับรถถังโอกาสเดียวที่จะเป็นไปได้ นั่นก็คือต้นสังกัดของทั้งคู่ต้องปล่อยให้นักมวยข้ามศึกมาเจอกัน ไม่งั้นครับ คู่นี้ก็เป็นเพียงได้แค่คู่จิ้นในความฝันอีกคู่หนึ่ง แต่ถ้าได้ชกกันจริงๆ เชื่อเถอะครับ นี่เป็น mega fight ที่พวกเราไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง